นี่นะครับผมนี่คือซันไช่หลังจากที่ทำหมันเสร็จมาประมาณ2อาทิตย์แล้วนะครับผมวันนี้เรามาสำรวจแผลนะครับผมที่เขาเนี่ยได้ทำการผ่าตัดทำหมันดูนะว่าแมวเนี่ยเมื่อผ่าตัดตรงท้องแล้ว2อาทิตย์เนี่ยแผลเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับมาดูหน่อยซิแผลเป็นยังไงบ้าง
นั่นตรงนี้เลยชั้นใช่ไหม
ไม่ใช่ซันไช่สิ
นี่ห
ไหนตรงไหนตรงไหูน
ยนี่ไง
อุ้ยมองไม่เห็นเลยอ่ะนี่ปะ
ใช่แล้วเจ็บอยู่ไหมเจ็บอยู่ไหม
โอ้โหดูสิครับนี่คือแบบว่าผิวหนังเนี่ยคือสนิทมากเลยนะอันนี้คือจะบอกว่าผลของการที่เราดูแลแล้วก็คอยไม่ให้ซันไช่เลียแผลนะครับผมแผลก็จะปิดสนิทเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะดูสิ
ใช่เดี๋ยวพอขนมันงอกออกมาจนเต็มอ่ะคุณหมอบอกว่าก็จะไม่เห็นแล้วล่ะ
โอ้โหซันไช่แล้วบอกว่าตอนนี้คือหลังทำหมันแล้วซนมากกว่าเดิมเยอะเลย
100 ล้านเท่า
100 ล้านเท่า
ตากล้องบอกว่าอะไรนะเหมือนเอาไปอัปเกรดมา
ใช่เหมือนแบบไปเอาซันไช่เนี่ยไปอัปเกรดเฟิร์มแวร์ให้แบบว่ารู้สึกว่าซนมากขึ้นอีกเนี่ย
เสถียรแล้วก็ไว
เสถียรเหรอฉันว่า error มากกว่านะ
แล้วน่าล่ะ
error มากกว่าอีก
โอ้โหเดี๋ยวปล่อยน้องไปตามอัธยาศัย
นี่นะครับผมก็คือจะบอกว่าเคล็ดลับหลังจากที่เราไปทำหมันแล้วเนี่ยการดูแลใส่ใจแผลนะครับผมแล้วก็เรียกว่าความสัมพันธ์ระหว่างที่เอาน้องกลับมาจากที่บ้านแล้วอ่ะความสัมพันธ์ระหว่างซันไช่กับหยงชุนเนี่ยก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะ
ไหนตากล้องลองเล่าว่าระหว่างที่หลังจากที่หยงจำซันไช่ไม่ได้อะหยงต้องง้อยังไงบ้างอะต้องง้อซันไช่ยังไงอะ
โอ้โห ก็คือชวนเล่นชวนแบบว่าเอาเท้าไปเขี่ยหางบ้างเอาอะไรบ้างแต่ว่าตอนนี้คือทุกคนเนี่ยกลับมา happy เหมือนเดิมส่วนแผลก็หายเหมือนเดิมสำหรับคนที่พาแมวไปทำหมันเนี่ยผมอยากจะให้กำลังใจแล้วก็อย่าเพิ่งท้อนะครับผมคือยังไงเนี่ยแมวเขาก็จำได้เหมือนเดิมดูสิเลีย <laughs> เลียไข่หรือเลียตูดเอ้ยอย่าไปเลียซะใจโอ้ยเลียตูดหยงอ่ะ
โอ้ โหนี่แสดงถึงความสนิทสนมแล้วก็รักใคร่เอ็นดูกันและกันมากทำหน้าเหม็น
หน้าตาแบบโอ้ไม่น่าเลียเลยอะดูสิ
อ๋อ
อ่ะสำหรับคนที่พาแมวไปทำหมันก็อย่าเพิ่งท้อนะครับผมดูแมวบ้านนี้เป็นตัวอย่างนะถึงแม้ว่าเขากลับมาจะจำกันไม่ได้แต่สักวันหนึ่งเขาก็จำได้ส่วนเรื่องสำคัญที่ผมอยากให้ดูแลมากสุดก็คือเรื่องของแผลทำหมันนะครับผมอย่าให้เขาเลียนะครับผมคือตอนนี้คือเลียได้
อยากให้เขาเลียแล้วก็เลียแผล
อันนี้คือเลียได้เพราะว่าแผลแห้งแล้วนะครับผม
แผลหายแล้ว ใช่ ตัดไหมเรียบร้อยดีสวยงามซันไช่เนี่ยตอนที่ทำหมันมาควบคุมยากมากใช่ไหมตากล้อง
ใช่เพราะว่าซันไช่นี่ดื้อมากจริงๆนะ
กระโดดขึ้นลงโต๊ะขึ้นนู่นอ่ะปีนผ้าม่านนะในขณะที่แบบว่าแผลยังเย็บอยู่เลยแล้วก็ยังปิดพลาสเตอร์ก็เทปอยู่อ่ะ
ใช่ครับผม ก็สำหรับคนที่พาแมวไปทำหมันเนี่ยมีข้อสงสัยหรือว่าต้องการกำลังใจอะไรเนี่ยก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้คลิปแล้วก็สามารถ inbox ถามผมถามป๊อปเปอร์ได้เลยนะว่าควรปฏิบัติตัวยังไงจากผู้มีประสบการณ์มาก่อนนะครับผม
ใช่แล้วค่ะจะปรึกษาก่อนทำหลังทำระหว่างทำเนี่ยถ้าเราตอบได้อะเราจะไล่ตอบให้หมดเลยนะคะ
ใช่ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมมาอัปเดตแค่นี้แหละพรุ่งนี้เจอกันนะคลิปวันเสาร์สวัสดีครับ